จ๋ากับ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ซึ่งในส่วนของสินค้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะทุกคนหากใครนะคะ ที่อยากมีผิวที่สดใสเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่า ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์แบบสุดๆทุกคน เพราะว่าสิ่งนี้นะคะจะเป็นทางออกที่แสนจะทรงประสิทธิภาพแต่ว่ามาคู่กับความอ่อนโยนแบบสุดๆที่ผิวของทุกคนนะคะ รอคอยค่ะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะ ผิดหวังกับเรตินอลตัวอื่นๆมาก่อนนะคะ แบรนด์ไหนนะคะ ที่มีประสิทธิภาพดีก็มักจะระคายเคือง ส่วนแบรนด์ไหนที่ไม่ระคายเคืองแน่นอนก็ใช้แล้วไม่เห็นผลค่ะ แต่พอกันทีนะคะสำหรับปัญหานี้นะคะ เพราะว่านูสกินของเรานะคะ ขนเทคโนโลยี ageLOC มาจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกท่านแล้วให้กับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ ด้วยสูตรที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีเปปไทด์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะคะ เสริมด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ที่สำคัญนะคะ ยังได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกอีกด้วยค่ะ นี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายและทรงประสิทธิภาพนะคะ ที่สำคัญยังเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนและรวดเร็วได้อีกด้วยค่ะผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะทำงานนะคะ ร่วมกับกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติค่ะ เพื่อช่วยลดเลือนสัญญาณความเสียหายของผิวนะคะ สัญญาณแห่งริ้วรอยได้อย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูขุมขนนะคะ จุดด่างดำนะคะ ริ้วรอย ปัญหาสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอรวมไปถึงความชุ่มชื้นนะคะ ก็สามารถช่วยได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ สูตรนี้นะคะยังพัฒนามามีความอ่อนโยนนะคะ ไม่ซ้ำใครและไม่ระคายเคืองผิวอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมประสิทธิภาพกันนะคะ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ นัทอยากจะพาทุกๆคนนะคะ มาทำความรู้จักคำว่า เรตินอล เรตินอยด์ อะไรต่างๆ นานาที่ทุกคนเคยได้ยินกันมานะคะ ว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรค่ะ ด้วยสไลด์นี้นะคะ ที่เรียกว่าเรตินอยด์รูปแบบโมเลกุลต่างๆ นั่นเองค่ะสำหรับคำว่าเรตินอลนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยินเลยเนี่ยคำว่าเรตินอยด์ เรตินอยด์เนี่ยคือคำใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่รวมทุกโครงสร้างทุกโมเลกุลของไอผลิตภัณฑ์กรดวิตามิน เอ ตัวนี้เนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน อ่า ตัวใหญ่ของเขาที่สุดเลยเนี่ย ตัวแม่เขาเลยเนี่ยทุกคนที่เป็นโครงสร้างหลักเนี่ยเขาจะเรียกว่ากรดวิตามิน เอ หรือว่า retinoic acid ตัวนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นโมเลกุลที่สามารถออกฤทธิ์ให้กับผิวของเราได้เลยนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์โครงสร้างนี้หรือว่าโมเลกุลนี้เนี่ยทุกคนมันมีฤทธิ์ที่แรงมาก แน่นอนว่าพอแรงมากมันตามมาด้วยความระคายเคืองค่ะ เพราะฉะนั้นตัว retinoic acid ตัวนี้เนี่ยเขาจะจำกัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปแบบของยาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเองค่ะทางนักวิทยาศาสตร์นะคะ จึงได้มีการพัฒนาโครงสร้างค่ะ เอาไปปรับปรุงโครงสร้างใส่เป็นโมเลกุลต่างๆขึ้นมานะคะ ได้ออกมาเป็นโมเลกุลต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น เรตินอลดีไฮด์นะคะ หรือที่เราจะเรียกสั้นๆกันว่าเรตินอลนั่นเองค่ะ โดยที่ตัวเรตินอลตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ขั้นตอนในการเปลี่ยนเป็น retinoic acid ตัวนี้เนี่ยเพียงแค่หนึ่งขั้นตอนเท่านั้นค่ะ ประสิทธิภาพสูงสุดในทุกๆโมเลกุลของเรตินอยด์เลยค่ะ แต่ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็คือประสิทธิภาพสูงเนี่ยตามมาด้วยความระคายเคืองนั่นเองค่ะ รูปแบบที่ออกฤทธิ์ได้เนี่ยจะต้องเป็น retinoic acid เท่านั้นนะคะทุกคน แต่ว่าโมเลกุลต่างๆที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยพัฒนาขึ้นเพื่อให้เขาเนี่ยไปเปลี่ยนเป็น retinoic acid ในร่างกายเราเพื่อลดอาการระคายเคืองนั่นเองนะคะ โดยที่จะออกมาเป็นโครงสร้างรูปแบบต่างๆ และมีความอ่อนโยนแตกต่างกันไปค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นในตัวเรตินอลค่ะ ทุกคนที่ทุกคนได้ยินกันดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความนิยมได้รับความนิยมสูงสุดในท้องตลาดสกินแคร์ของเราเลยค่ะ ซึ่งตัวเรตินอลตัวนี้นะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็น retinoic acid ในสองกระบวนการทางร่างกายของเราค่ะ และตัวสุดท้ายนั่นคือตัว retinyl ester ค่ะ ตัวนี้นะคะจะพบได้ตัวที่ใช้บ่อยๆเลยเนี่ยจะเป็นตัว retinyl palmitate นั่นเองนะคะ ซึ่งเปลี่ยนเป็น retinoic acid ด้วยการใช้สามกระบวนการ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเรียงลำดับความแรงของประสิทธิภาพเนี่ยตัว retinaldehyde ก็จะมีประสิทธิภาพแรงที่สุด แต่ว่ามีโอกาสเกิดการระคายเคืองได้สูงค่ะ เรตินอลเนี่ยรองลงมาอีกนิดนึง แต่ว่าความอ่อนโยนเนี่ยสูงกว่าก็เลยจะได้รับความนิยมในวงการสกินแคร์ของเรานั่นเองค่ะในส่วนถัดไปค่ะทุกคนนะจะพาทุกคนมาดูเจ้าสินค้าของเราตัวนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือ ageLOC Tru Face นะคะ Peptide Retinol Complex ของเราค่ะ เรามาดูกันว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีอะไรบ้างแน่นอนนะคะ ว่าเรามีเรตินอลอยู่แล้ว เพราะว่าชื่อเขาบอกว่าเป็นเรตินอลใช่ไหมคะ แต่มันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นค่ะทุกคน เพราะว่าครั้งนี้นะคะ ความทรงพลังของเราเนี่ยคือเรามีเรตินอลและเปปไทด์อยู่ในขวดเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นแบบที่พี่จิบอกเมื่อสักครู่เลยค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวตั้งแต่คนที่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอย จุดด่างดำรูขุมขนความชุ่มชื้นทุกอย่าง ขวดนี้อยู่หมัดแน่นอนในขวดเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะพัฒนามาด้วยทรงประสิทธิภาพแล้วยังมีความอ่อนโยนอีกด้วยค่ะ รูปแบบ Advanced ของเปปไทด์นะคะ ที่คิดค้นโดย เอ ไอ พัฒนาโดย เอ ไอ นะคะทำให้บวกเสริมประสิทธิภาพกับ Retinol Complex ไปแล้วนะคะทำให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นแต่อ่อนโยนมากขึ้น ซึ่งแค่ประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วอ่อนโยนกว่าทุกคนเท่านี้เราก็แบบเป็นจุดขายที่แบบ โคตรดีมากแล้วในตลาดของเราอ่ะเพราะอย่างที่นัดบอกไปว่าเรตินอลอ่ะยิ่งมันแรงมันยิ่งระคายเคืองถูกไหมคะแต่เราอ่ะพัฒนาสูตรโดยการใช้เทคโนโลยีทุกอย่างมารวมกันทำให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นแต่ความอ่อนโยนเรามาควบคู่กันนะคะเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานของเราทุกท่านนะคะที่สำคัญนะคะเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้เลยตัวโตๆของเรานั่นก็คือเทคโนโลยี ageLOC Blend นะคะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Nu Skin นั่นเองนะคะ หนึ่งเดียวไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบเราได้นะคะ เสริมทับเข้าไปอีกในการช่วยจัดการปัญหาผิวอย่างตรงจุดในเรื่องของริ้วรอยนะคะ จากต้นตอของปัญหา และที่สำคัญที่สุดนะคะ ยังมีผลการศึกษาวิจัยทางคลินิกของผู้ใช้จริงนะคะ ที่เริ่มเห็นผลตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรกหลังจากการใช้งานค่ะทุกคนมาขนาดนี้แล้วอยากจะได้เห็นคำว่าสุดยอดในช่องแชทมาแบบรัวๆๆๆๆๆให้มันสมกับคำว่าสุดยอดของผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆค่ะทุกคน ในส่วนถัดไปนะคะนัทจะพาทุกคนมาดูขุมพลังกันนะคะ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ Peptide Retinol Complex ของเรานะคะ ว่าไอ้ที่นัทบอกว่ามันสุดยอดอ่ะมันสุดยอดเพราะอะไรอ่าอย่างที่นัทบอกไปว่าตัวแรกเลยเนี่ยมีเรตินอลแล้วทุกแบรนด์ก็มีเรตินอลเหมือนกันถูกไหมคะเราก็มีเรตินอลค่ะและเรตินอลของเราเนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีความเสถียรสูงด้วยนะคะ ทุกคนจะช่วยจัดการกับปัญหาของริ้วรอยแห่งวัยได้แบบองค์รวมครบทุกองค์เลยนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะทุกคนนอกจากเราจะมีเรตินอลแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งโมเลกุลที่สำคัญนะคะที่เรียกว่า retinoic acid ester ค่ะซึ่งไอโมเลกุลตรงนี้อ่ะทุกคนเขาจะช่วยเสริมประสิทธิภาพของเรตินอลเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าโมเลกุลตัวนี้ค่ะเขาเป็นโมเลกุลที่ให้ประสิทธิภาพเท่ากับเรตินอลแต่ว่าอ่อนโยนมากกว่าอ่าให้ประสิทธิภาพเท่ากันแต่อ่อนโยนมากกว่าอีกค่ะทุกคนเขาเรียกว่าเป็น next generation retinoid อ่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะแน่นอนว่า Nu Skin ของเราไม่พลาดใส่ผสมเข้ามาด้วยค่ะเพื่อให้การออกฤทธิ์เนี่ยดียิ่งขึ้นไม่พอค่ะทุกคนที่เหนือไปกว่านั้นยังมีเทคโนโลยีเปปไทด์ที่เสริมด้วย เอ ไอ ซึ่งเทคโนโลยีเปปไทด์ตัวนี้ถามว่าทำอะไรเขาทำหน้าที่ทวีคูณประสิทธิภาพของเรตินอลใช้คำว่าทวีคูณนะคะทุกคนเพราะว่ามันทำให้เรตินอลเนี่ยคุณสมบัติเพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัวเป็นอีกเท่าตัวที่ทำให้ประสิทธิภาพในการจัดการกับปัญหาริ้วรอยแบบครบองค์ตรงนี้สองบรรทัดที่ทุกคนเห็นตรงนี้ให้มันได้ผลดียิ่งขึ้นอ่าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้เรตินอลแล้วหนึ่งมี retinoic acid มาอีกมีเทคโนโลยีเปปไทด์มาอีกแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะประสิทธิภาพที่ทรงพลังขนาดนี้ยังมาพร้อมกับสารสกัดของโจโจบาและ สี่ ที บี นะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่จะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมนะคะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะช่วยให้ผิวของเรานะคะสงบและแข็งแรงขึ้นพร้อมสำหรับการบำรุงผิวพร้อมสำหรับการผลัดเซลล์ตามธรรมชาติของประสิทธิภาพของเรตินอลค่ะและตบท้ายด้วยเทคโนโลยีสูงสุดที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบเราได้ค่ะทุกคนนั่นก็คือเทคโนโลยี ageLOC Blend นั่นเองค่ะเอกสิทธิ์เฉพาะของ Nu Skin นะคะที่ช่วยจัดการกับปัญหาริ้วรอยจากต้นตอนะคะเพื่อรักษาความอ่อนเยาว์และคืนความสดใสให้กับผิวของคุณ พูดมาขนาดนี้แล้วว่าทุกคนคำว่าสุดยอดอะคำว่าสุดยอดมันยังไม่พอแล้วใช่ปะมันสุดยอดแบบสุดยอดสุดยอดสุดยอดที่สุดของคำว่าสุดยอดอยากจะให้มงมาลงตรงหน้าขวดนี้เลยเอามงลงไปเลยเพราะว่ามันแบบ มันยอดเยี่ยมแล้วอะทุกคนแล้วทุกคนคิดดูดิว่าประสิทธิภาพมันมากขนาดนี้อะเพราะฉะนั้นแบบที่พี่จิบอกเลยนะคะว่าตลาดเรตินอลทุกวันนี้มันใหญ่มากคนที่ใช้เรตินอลมีเยอะมากและยังมีคนที่ยังไม่ได้ใช้เรตินอลแต่ว่ามีปัญหาผิวมีปัญหาเรื่องริ้วรอยมีปัญหาเรื่องความกระจ่างใสเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเรตินอลขวดนี้ขายได้กับทุกคนจริงๆ ทุกคนพลาดไม่ได้ไปลองใช้ดูแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไปแนะนำให้ทุกคนที่คุณรู้จักใช้คุณอยากให้ใครที่เขามีผิวสวยคุณอยากให้ใครมีผิวอ่อนเยาว์คุณแนะนำให้เขาใช้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะในส่วนถัดไปค่ะเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของการใช้งานนะคะทุกคนใช้งานง่ายๆง่ายๆเลยง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะใช้งานแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ วันละหนึ่งครั้งในเวลากลางคืนง่ายมากทุกคนทาขั้นตอนเดียวไปเลยในสมมติเวลาเราล้างผิวเสร็จใช่ไหมคะล้างหน้าเสร็จแล้วเราใช้โทนเนอร์ปรับสภาพผิวเสร็จแล้วใช้ตัวเรตินอลตัวนี้ในเวลากลางคืนแค่นั้นเลยค่ะจบแล้วเราก็เพิ่มความชุ่มชื้นทามอยเจอไรเซอร์ทาอะไรของเราไปจบเลยแค่นี้เองค่ะผิวสวยแล้วได้หมดเลยเมื่อกี้นี้ที่เรามาคุณได้หมดเลยภายในเวลากลางคืนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะและเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดถ้าใครอยากจะบำรุงในส่วนของคอลลาเจนของริ้วรอยแบบจัดเต็มเต็ม max เลยนะคะให้ใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์ Tru Face Essence Ultra เท่านี้เองค่ะง่ายไหมทุกคนถ้าง่ายพิมพ์คำว่าง่ายเข้ามาให้นัดในช่องแชทหน่อยง่ายมากจริงๆเพียงแค่นี้เองผิวสวยใสไร้ริ้วรอยได้กลับมาแล้วนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะอยากจะให้ทุกคนมาดูนะคะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นอ่ะเรามาดูในส่วนของผลการทดสอบกันแน่นอนนะคะผลิตภัณฑ์ที่ดีเชื่อถือได้ต้องมาพร้อมกับผลการทดสอบทางคลินิกในผู้ใช้งานจริงนะคะและนูซินของเราค่ะได้ทำการศึกษานะคะในผู้ใช้จริงโดยผู้เข้าร่วมนะคะจำนวนสามสิบคนทาผลิตภัณฑ์นะคะเป็นเวลาต่อเนื่องกันแปดสัปดาห์ค่ะและแปดสัปดาห์นะคะที่ทุกคนเห็นตัวเลขตัวใหญ่ตรงนี้นี่คือผลลัพธ์จากการใช้งานเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ทุกคนเห็นตัวหนาตัวนี้ไหมคะหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะแต่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้ารับการทดสอบเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทุกคนเห็นหมดเลยว่าภายในหนึ่งสัปดาห์ผิวของเขาเปลี่ยนไปเลยไม่ว่าจะในเรื่องของความดูสดชื่นขึ้นนะคะรู้สึกผิวสบายรู้สึกผิวแข็งแรงรูขุมขนกระชับขึ้นผิวดูสดชื่นขึ้นดูสดใสขึ้นหนึ่งสัปดาห์เห็นผลแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นัทอยากจะให้ทุกคนย้ำว่าหนึ่งสัปดาห์มันเห็นผลแล้วแล้วพอเราใช้ต่อเนื่องไปแปดสัปดาห์ทุกคนลองดูตัวเลขตรงนี้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขตรงนี้มันแสดงให้เห็นอะไรรู้ไหมคะทุกคนมันแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์น่ะมันเห็นผลกับทุกคน กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ทุกคนต้องไปลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด ดูนะคะว่า หนึ่งร้อย คนเห็นว่าผิวของพวกเขาเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์และแลดูเต่งตึงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าทุกคนที่เข้ารับการทดสอบเห็นผลตรงกันว่าผิวของพวกเขาแลดูอ่อนเยาว์และเต่งตึงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าทดสอบเห็นด้วยว่าริ้วรอยของพวกเขาเนี่ยแลดูตื้นขึ้นหรือว่าจางลงทุกคนเขาเห็นผลน่ะ ทุกคนที่เขาทดสอบเขาเห็นผลมาแล้ว แล้ว why not ทำไมเราถึงจะไม่เห็นผลถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยอย่าดูแต่ตัวเลขตรงนี้นะคะ เราเองก็จะต้องเป็นหนึ่งใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ที่มีภาพ before after ของเราเพื่อที่จะเอาสินค้าตัวเนี้ยไปบอกต่อไปขยายองค์กรไปขยายธุรกิจของเรา แล้วก็ทำให้เป้าหมายฝั่งฝันของเรานะมันเป็นจริงได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกคน นอกจากนี้ยังมีในส่วนของข้อมูลนะคะ การวัดโดยเครื่องอีกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขที่ได้มาจากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เป็นตัวเลขนะคะ ว่าหลังจากที่การใช้งานไปแล้วเนี่ย มีลักษณะการเพิ่มขึ้นของผิวเนี่ยเป็นอย่างไรจากการทดสอบโดยเครื่องนะคะ ซึ่งเห็นผลอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ ว่าผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือขึ้นไปเกินครึ่งเลยนั่นเอง ต้องบอกว่าผลการทดสอบอะทุกคนตัวเลขมันแบบมันโคตรว้าวอะ ตอนนั้นเห็นครั้งแรกแล้วแบบ โอ้โห ตื่นเต้น ยังตื่นเต้นเลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในส่วนวันนี้ก็ได้มาเล่าแล้วนะคะ ในส่วนถัดไปยังไม่จบค่ะ ใครที่เป็นสายผลการทดลองเราไปดูผลการทดสอบกันต่อเลยนะคะ เราจะได้มีผลเอาไปอวดชาวบ้านชาวเมืองกันเยอะๆเลยทุกคน นี่นะคะ ในส่วนของอันนี้นะคะ ก็จะเป็นผลการทดสอบอีกเช่นกันนะคะ เปรียบเทียบค่ะในสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง สี่ และแปดนะคะ ว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าการทดสอบเนี่ยในส่วนของการเห็นผลในส่วนต่างๆเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะคะ และอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ตัวเลขสีฟ้าเข้มตรงนี้คือผ่านไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นยังเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญคือเปลี่ยนอะทุกคนเข้าใจไหมคะ เปลี่ยนเลยอะว่าเนี่ยมันเปลี่ยนขึ้นแบบเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ค่อยๆขยับสูงขึ้นไปในแต่ละสัปดาห์จนกระทั่งจนถึงสัปดาห์สุดท้าย และนัทบอกเลยนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวนัทจะให้ทุกคนดูอันนี้คือเป็นหัวข้อเรื่องริ้วรอย ความ firm ความเด้งผิวโดยรวม ถัดมาอีกหน้านึงจะเป็นเรื่องความสว่างความเรียบเนียนความกระจ่างใสความชุ่มชื้น เพิ่มขึ้นทุกหัวข้อเนี่ยความสว่างกระจ่างใสความสม่ำเสมอของสีผิวแบบนี้นะคะ เนี่ยการปรากฏของรูขุมขนหรือสภาพผิวโดยรวม อย่างที่นัทบอกไปคือมันช่วยทุกหัวข้อทุกเรื่องเลย คุณอยากได้ผลเรื่องอะไรเอามาเลยเรามีให้หมด ความสม่ำเสมอสีผิวก็มีจุดด่างดำก็มีรูขุมขนก็มีริ้วรอยก็มีความกระชับความชุ่มชื้นความ firm เรามีให้หมด ตอบโจทย์ได้ในขวดเดียว มันจะมีอะไรที่มันแบบเลิศไปกว่านี้อีกไหมอะปังกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคนใน คิว สาม ทุกคนต้องได้จัดขวดนี้นะบอกเลยจริงๆแล้วตัวเลขพวกนี้คือเป็นตัวเลขที่ได้มาจากการทดสอบทางคลินิกนะคะนี่เราไม่ได้เต้ากันเองนะคะทุกคนและเป็นผู้ทดสอบที่ทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆนะคะอ่ะในส่วนถัดไปเมื่อกี้ดูภาพ ภาพกราฟกันมาเยอะแหละ เราดูภาพของจริงกันบ้าง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นของแท้ค่ะทุกคน โดยภาพอันนี้นะคะ จะเป็นภาพถ่ายที่มีการควบคุมแสงนะคะ จากการทดสอบทางคลินิกเนี่ย เป็นเวลา แปด สัปดาห์อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าภาพบางส่วนก็จะเป็นภาพที่ถ่ายมาก่อน แปด สัปดาห์นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูพัฒนาการของผู้เข้าทดสอบตัวอย่างเป็นบางท่านนั่นเอง อย่างภาพนี้นะคะ ผ่านไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าริ้วรอยและจุดด่างดำเนี่ยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดภายในเวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น สอง สัปดาห์เท่านั้นนะทุกคน ทุกคนดูภาพ before after ตรงนี้ดิ ทุกคนว่า นี่มันคือแบบภาพเงินล้านอะหนูเคยได้ยิน <laughs> หนูเคยได้ยินผู้แทนก็ชอบเรียกกันว่านี่คือภาพเงินล้านอะแล้วนี่อะทำไมมันถึงจะไม่เป็นภาพเรา ทุกคนไม่อยากมีภาพ before after แบบนี้อะคะ ถ้าใครอยากมีภาพ before after แบบนี้อะทุกคน มันมันพลาดไม่ได้แล้วอะ โอ อาร์ เอส รอบนี้ที่กำลังจะมาถึงที่กำลังจะเปิดตัว พรีวิวรอบที่กำลังจะมาถึง ควรจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่มีภาพพวกนี้ก่อนใคร อย่าไปรอใช้แต่ภาพที่มันได้จากแลบ เพราะมันเป็นหน้าใครก็ไม่รู้ เขาก็จะอุ้ยคุณไปขโมยภาพใครมาก็ไม่รู้ ไม่ต้อง เราใช้ภาพตัวเราเอง ภาพมาภาพใครมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ภาพเท่าตัวเราถูกปะ ข้อมูลจากใครใช้มามันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าตัวเราใช้เอง เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่คุณจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดดูนะคะ ใช้เพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าในส่วนของริ้วรอยเนี่ย จางลงอย่างเห็นได้ชัด จุดด่างดำตรงนี้คือหายไปเลย หายเหมือนรีทัชไปเลยทุกคนเนี่ย สอง สัปดาห์ไปแล้ว หายไปแล้ว หลังจากใช้งาน สี่ สัปดาห์นะคะ ความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ในส่วนของจุดด่างดำตรงนี้เนี่ย ก็จางลง ทุกคนดูนะคะ และนี่คือหลังการใช้งาน แปด สัปดาห์ ผิวสว่างเหมือนเปิดไฟอะทุกคน ใครไม่อยากได้อะผิวแบบนี้ ทุกคนต้องมาแล้วจริงๆ เนี่ยดูนะคะ ความสม่ำเสมอของสีผิวตรงนี้น่ะ ที่เขาเคยมีอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ตรงนี้เขาไม่เห็นมีจุดด่างดำอะไรเลย บางคนไม่มีจุดด่างดำนะคะ แต่สีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอกัน เรตินอลตัวนี้ช่วยได้อีกเช่นเดียวกัน ทำให้สีผิวเนี่ยสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอขึ้นโดยรวมด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดี แล้วก็มีสัญญาณของความอ่อนเยาว์เพิ่มขึ้นอีกด้วยหลังจากการใช้งานครบ แปด สัปดาห์ค่ะ อ่ะ มา ในส่วนถัดไปนะคะ เรามาดูอย่างที่นัทได้บอกไปว่าเรตินอลเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ทั่วท้องตลาดเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ ทางนูสกินของเรานะคะ ก็ได้มีการทำข้อมูลนะคะ compare ระหว่างเรตินอลของเรานะคะ Tru Face Peptide Retinol Complex ตัวนี้นะคะ กับผลิตภัณฑ์แบรนด์ชั้นนำในท้องตลาดนะคะ ยกตัวอย่างมา หก แบรนด์นะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าเรตินอลในท้องตลาดนะคะ ที่เขามีเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรตินอล เรตินอล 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 และเรตินอล ถูกไหมอาจจะมีตัวอื่นใส่มาบ้างยิบย่อย แต่ไม่มีตัวไหนเลยที่ใช้เรตินอลคอมเพล็กซ์แบบที่นูสกินใช้ อันนี้จุดขายข้อแรกแล้วนะ เราใช้เป็น retinol complex ซึ่งเป็นเรตินอลแล้วหนึ่งใช่ไหม แล้วยังไปรวมกับไอผลิตภัณฑ์โมเลกุลประสิทธิภาพสูงที่มีความอ่อนโยนอันนั้นอีก เพื่อให้คุณเนี่ยได้ทั้งประสิทธิภาพของเรตินอลที่สมบูรณ์แบบ และมีความอ่อนโยนสูง อันนี้ข้อแรกแล้วนะ อย่างที่สองค่ะ เรามาดูหัวข้อเปปไทด์ จะเห็นได้ว่าอ่ะก็มีบางแบรนด์ที่มีเปปไทด์แต่บางแบรนด์ก็ไม่มี ซึ่งของเราเนี่ยก็มีเปปไทด์เช่นกัน แต่ความพิเศษของเปปไทด์เราคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน ความพิเศษของเปปไทด์เรามันคือเปปไทด์ที่พัฒนาโดยเทคโนโลยี เอ ไอ แล้วมันเป็นเปปไทด์ที่มีความใกล้เคียงกับเปปไทด์ที่อยู่ในผิวของเรา เพราะฉะนั้นน่ะจำนวนที่เยอะมันไม่สำคัญ เพราะว่าของเรามันเน้นคุณภาพแบบเน้นๆ ไปเลย อ่า ใส่สิบตัวแต่มันไม่ได้ผลไปก็เท่านั้น สู้ใส่ตัวเดียวแล้วให้มันได้ผลแบบจังๆ เป๊ะๆ ชึกไปเลย เอาแบบตรงจุดเข้าเป้าสิบคะแนน ถูกไหมคะ อย่างที่สามค่ะ ในส่วนของสารสกัดตัวอื่นๆ อ่า บางคนเขาก็มีใส่นั่นใส่นี่ วิตามินเซรามายอะไรว่าไป ในส่วนของเรานะคะ ที่มีสารสกัดโจโจบาและ สี่ พี บี ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวของเราและในความชุ่มชื้น อันนั้นก็ว่าสุดยอดแล้วนะ แต่สิ่งที่สุดยอดกว่าทุกคนที่มันไม่มีใครในโลกนี้จะเป็นเหมือนเราได้แล้วอะ นั่นคือตัวหนาหนาตรงนี้ค่ะ คือเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า ageLOC Blend นี่ยังคงเป็นอีกหนึ่งสุดยอดเทคโนโลยีทุกคนที่มันไม่มีใครลอกเลียนแบบเราได้ ต่อให้เราไป compare อีกร้อยอีกพันแบรนด์ทั่วท้องตลาดมันก็ไม่มีใครที่มีเทคโนโลยีนี้เหมือนเรา เพราะว่านี่มันคือเอกสิทธิ์เฉพาะของเรา แล้วนี่มันคือเอกสิทธิ์ที่จะช่วยจัดการปัญหาของต้นตอได้แบบต้นตรง จัดการปัญหาต้นตอของริ้วรอยได้แบบตรงจุด เพราะฉะนั้นแล้วว่าทุกคนถามว่าทุกคนคิดว่าที่นั่งฟังหน้าเนี้ยใครในท้องตลาดจะสามารถสู้เราได้ไหม ใครจะมาสู้เราได้ทุกคน แล้วนัดบอกเลยนะคะว่าในเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาจัดเต็มขนาดนี้อะราคาที่ได้มาบอกเลยว่าคุ้ม คำเดียวเลยคุ้ม คุ้มสุดๆ คุ้มเหลือจะคุ้มกับหน้าใสๆผิวสวยๆ กับการตลาดกับลูกค้ามหาศาลที่จะรอใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากับผลิตภัณฑ์ที่มันสุดยอดมากขนาดนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแบบสุดๆค่ะ เพราะว่าบางผลิตภัณฑ์นะทุกคนเขาใส่เรตินอลใส่นู่นนี่นั่นอัดเข้ามาใช่ไหมประสิทธิภาพดีแต่รุนแรงใช้ปุ๊บระคายเคืองใช้ไปได้วันหนึ่งรอไปอีกสามอาทิตย์ค่อยไปใช้อีกทีนึงรอไปอีกสามอาทิตย์ถึงจะมาใช้ได้อีกรอบนึงเพราะอะไรเพราะมันรุนแรงผิวต้องปรับตัว แต่พอมันมาเป็นของเราอะทุกคนไม่มีค่ะสามารถใช้แบบสกินแคร์ทั่วไปได้เลยโดยที่คุณสามารถได้ประสิทธิภาพตรงนี้ไปแบบเต็มๆนี่คือความสุดยอดที่นักวิทยาศาสตร์ของเราอะทำให้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเราอะมันโดดเด่นและมันสุดยอดมากกว่าท้องตลาด ส่วนบางผลิตภัณฑ์ค่ะเคลมโอ๊ยอ่อนโยนสามารถใช้ได้เลยเป็นแบบ Daily Skin Care แต่ เกิดอะไรขึ้นใช้ไปสามวันสามอาทิตย์สามเดือนสามปีไม่เห็นผลเลยใช้เหมือนไม่ใช้เหมือนเอาน้ำเปล่ามาทาหน้าใช้ไปทำไมอ่ะ แต่ Nu Skin ของเราไม่มีปัญหาแบบนั้นค่ะ เพราะภาพเมื่อกี้นี้พิสูจน์แล้วทุกคนเห็นแล้ว สองอาทิตย์ โอ้โห เปลี่ยนแปลงเหมือนไปดึงหน้ามา เออ แต่เราสามารถจบได้ได้แค่ขวดนี้ขวดเดียว เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องได้ลองนะบอกเลย ทุกคนต้องได้ลองในพรีวิวรอบนี้จริงๆ อ่ะ มาในส่วนถัดไปค่ะ ไม่รอช้าเรามาพบกับส่วนของคำถามที่พบบ่อยกันบ้างนะคะสำหรับข้อแรกนะคะ อาจจะมีคนสงสัยว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ตัว ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ได้หรือไม่ อ่า ได้หรือไม่ คำตอบในข้อนี้นะคะ ต้องตอบว่าทางสูตรของเรานะคะ ได้มีการพัฒนาสูตรอย่างที่นัทบอกนะคะ ว่าเรามีการใส่โจโจบาและ สี่ ที บี เข้ามานะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้นะคะ แม้ผิวแพ้ง่ายก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องของอาการแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีความกังวลนะคะ ก็สามารถปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้งานได้นะคะ ในส่วนถัดไปค่ะ มีคนถามเยอะแน่นอนในส่วนของข้อนี้ว่าเรตินอลใน ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ตัวเนี้ยมีความเข้มข้นเท่าไหร่อ่าเพราะคำถามข้อนี้มันเป็นจุดขายที่แบรนด์ในท้องตลาดมากมายเหลือเกินหยิบขึ้นมาใช้ในการใส่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นะคะ ทาง Nu Skin ต้องแจ้งเลยนะคะว่าเราจะไม่มีการเปิดเผยเปอร์เซ็นต์ของเรตินอลที่ใส่ในสูตรนี้ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเรตินอลของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้เปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นจุดขายค่ะทุกคน จุดขายของเราคือประสิทธิภาพและผลลัพธ์ที่ทุกคนพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรกที่ใช้งาน เราไม่จำเป็นต้องเอาเปอร์เซ็นต์มาพูดกันค่ะ เพราะว่าสูตรของเราอะทุกคนมันเป็นเรตินอล complex มันใส่ทั้งเรตินอล มันใส่ทั้งตัวเอสเทอร์ลงไปเพื่อเสริมประสิทธิภาพกัน และมันยังมีการใช้เทคโนโลยีเปปไทด์เข้ามาเพื่อทวีคูณประสิทธิภาพของเรตินอลอีก เพราะฉะนั้นเราจะเอาเรื่องเปอร์เซ็นต์เรตินอลมาคุยกันในผลิตภัณฑ์ของ Nu Skin ageLOC ของเราไม่ได้ ทางเรานะคะจึงไม่มีการเปิดเผยเปอร์เซ็นต์ของตัวเรตินอลที่ใช้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ผลการทดสอบทางคลินิกแล้วนะคะว่าเปอร์ เอ่อ ปริมาณของสารสกัดสารสำคัญทุกตัวที่เราใส่เข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรตินอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอสเทอร์หรือเปปไทด์นะคะ ทุกอย่างใส่ในปริมาณที่สามารถเห็นผลได้นะคะ พิสูจน์แล้วนะคะ ด้วยการทดสอบทางคลินิกจากผู้ใช้งานจริงนั่นเองสามารถไว้วางใจในส่วนนี้และนำผลิตภัณฑ์นะคะ ไปบอกต่อหรือว่าทดลองใช้ได้ตัวเองนะคะ เพื่อให้ท่านมีภาพเงินล้านเป็นของตัวเองได้เลยค่ะ
Es ist zweiundzwanzig Uhr.
สำหรับท่านใดนะคะ ที่ฟังข้อมูลไปถึงหน้านี้แล้วนะคะ เก็บความตื่นเต้นไว้ไม่ไหวนะคะ ตื่นเต้นจนลืมข้อมูลทั้งหมดไปแล้วนะคะ สามารถแคปหน้าจอนี้เก็บไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่านี่นะคะจะเป็นข้อมูลสรุปนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะ ageLOC Tru Face นะคะ Peptide Retinol Complex นั่นเองค่ะ ทรงพลังด้วยการรวมเอาเทคโนโลยีของเปปไทด์และเรตินอลไว้ในขวดเดียวนะคะ สามารถมีทั้งรูปแบบของ Advanced Peptide นะคะ ที่คิดค้นโดย เอ ไอ นะคะ และ Retinol Complex ที่อ่อนโยนกว่าแต่ให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่านะคะ จัดการปัญหาผิวอย่างตรงจุดนะคะ เสริมทับด้วยเทคโนโลยี ageLOC Blend นะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะของ Nu Skin และมีผลลัพธ์อันน่าทึ่งจากการทดสอบทางวิจัยทางคลินิกนะคะ ได้เห็นผลจริงนะคะ แล้วก็เริ่มเห็นผลตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ใช้งานเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนเตรียมพร้อมต้อนรับผิวสดใสนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ด้วยกันเถอะค่ะ